เมื่อกี้มันไอ้นั้นแล้วมันวิดีโอมันหลุดไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้วาวาเกะแล้วแกก็ว่าสวัสดีค่ะ วันนี้วาวามาจะวาวา
วาวาจะมีอยู่ไอติม
วาวาจะมารีวิวไอติม
ไอติม
ไอ
นี่
อ่า
นี่
ดึงออกมาเลยลูก ไอติมอะไรเนี่ย ไอติมอะไรเนี่ยดูสิรสอะไร
โย โย โยโถ
โค้กรสโค้กนี่ไงไอติม Paddle Pop รสโค้กกลิ่นโคล่า อ่ามีของพี่ด้วยเราซื้อมาเราซื้อมาคนละอันแม่ซื้อให้คนละอันเห็นไหม นี่ไงรสนี้ฮิตมากเอออากาศร้อนๆเราต้องกินไอติม ว้าว Paddle Pop รสโคล่า แสนสบายใจไหนพี่เดี๋ยวพี่มากินคนละอัน รสชาติเป็นยังไงบ้าง อ่ามารีวิวอุ้ยไอติมลอยมองว่าเร็วว่าว่ามาเอาว่าแม่ทำให้เอาต้องทำแบบนี้ ว้าว
อืม
ว้าวมีเกล็ดด้วยเห็นไหมเอาอันนี้มาใส่เออรสชาติเป็นยังไง
อร่อย
นั่งเลย นั่งไหมอ่ะเดี๋ยวได้เห็นโอ้ยนี่ไง อร่อยฟินเบอร์ฟินเบอร์ เอารีวิวเอารีวิวให้ผู้ชมฟังหน่อยสิว่า เป็นยังไงบ้าง ไอศครีม Paddle Pop กินกันว่าอืม
อร่อย นั่นมันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นนูที่ใส่ปาก
อ่ะน้องลาดา เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วอ่ะมารีวิวว่ารสโค้กเป็นยังไงบ้างใส่ไก่นี้รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
กล้วย
อืม
จะทอดกล้วยอ่ะ
อืมไอ้นี้ อ่านี้เรียกว่าอะไร รีวิวสิอ่ะหน้าตามันจะเป็น
เป็นปอแปะ
ป๊อแปะมาโรยในโคล่า
อืม
โรยในโคล่าเห็นไหมอ่ะดูใกล้ๆอ่ามาโรยในโคล่ามันก็จะดังป๊อแปะแล้วก็กลิ่นโคล่า นาดาชอบมากเลยเกลียจนหมดแท่งเลยเนี่ย อืมโอเคนั้นฝากติดตามน้องวาวากับสามพี่น้องตัวแสบอ้าวพูดเร็วติดตาม subscribe
อ่ะสอนจริงอ่ะ
อ่ะติดตาม subscribe กดกระดิ่ง
จะใช้จะติดตามจะจับพระเทศบ๊ายบายจะจะดิ่งเลย
จ้าบ๊ายบายกดกระดิ่งติดตาม subscribe นาเดียนาดาวาวาด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วไปไปบ๊ายบาย